น้องของขวัญตกใจแอร์ช่างเจาะแอร์เสียงดังเหรอลูกฮะ ช่างเจาะแอร์เสียงดังตกใจตื่นนอนไม่หลับ กลัว เออ
คืออะไร ตั้งใจก็คืออะไร หืม หืม จ๊ะ จ๋า หืมหืม หืม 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 จ๋า อืม หืม หืม
แม่หนูไม่ใช่ไก่นะแม่มาทำมืออย่างนี้ถ้าร้องกุ๊ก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 ด้วยนี่จบเลยนะแม่ กุ๊ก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 
ก็มองตามอยู่เห็นไหมล่ะ หืมเออ
กุ๊ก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 
ใช้ไปก่อนไม่ไม่ไม่มีอะไรเล่า
ผ้าได้ไหม
ฮะ
ผ้ามันก็ทำผ้าแกว่งๆกุ๊ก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 เอ๊ะกุ๊ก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 
ดีไม่ถืออาหารหยอดใส่ปากลูก อะ อะไรลูกเออจ๋าเออ อือ เออ อือ อืม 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 เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยังคะ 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 อืม